นี่สวัสดีทุกคนครับ วันนี้แบกพุงไปเที่ยวพาทุกคนมาดู เป็นเหมือน ร้านขายเสื้อผ้าอุปกรณ์เครื่องแต่งกายชุด ของ ชาวม้งนะครับ มีทุกอย่างเลย อันนี้กระโปรงนะ นี่กระโปรง ครับมีกระโปรงแล้วตรงนู้นก็มีผ้าด้วยครับที่เป็นลวดลายนะ เป็นผ้าลายแล้วก็ มีผ้าสีนะครับ แล้วก็มีหมวก นี่ครับเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็มีชุดเด็ก ชุดผู้ใหญ่เนี่ย นะครับ แล้วก็ชุดผู้ชาย เยอะไปหมดเลยครับ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นไอ้ผ้ารัดเอวนะ ครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แบบมาเข็กน้อยก็อยากให้ลองแวะมาครับ ซื้อเป็นที่ระลึกได้นะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ดูนะ ลวดลายสวยๆทั้งนั้นเลยครับ แหม อันนี้ก็จะเป็นกางเกงแบบผู้ชายนะครับ เป็นแบบผู้ชายครับ ใครมาเข็กน้อยนี่อยากแนะนำว่าให้ลองแวะมาหน่อยเลยครับ แวะมาดูว่า เขามีอะไรให้แบบน่าสนใจบ้างนะครับ คือบางครั้งแบบเราซื้อเป็น เขาเรียกอะไรนะ ของที่ระลึกก็ได้ครับนะเขามีหลายรูปแบบเลยครับ แล้วก็บริเวณนู้นเขาก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ ตัดเย็บด้วยนะครับ นี่ วันนี้แบกพุงไปเที่ยวมีโอกาสครับ แอนกับแดนมาเลือกชุดเนี่ยครับที่จะ ใส่ ถ่ายทำคอนเทนต์ นะครับ นี่เขาก็มาเลือกชุด ดังนั้นผมก็เลยมีโอกาสได้ลองถ่ายทุกคนดูครับนู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบหมวกครับ มีหมวกมีที่คาดเอวเนี่ยร้าน ถือว่าครบวงจรเลยทีเดียวครับ กับเกี่ยวทั้งเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับนี่ครับพาทุกคนมาดู แล้วที่สำคัญนะครับ สวยด้วยนี่ดูลายผ้าครับ อันนี้คือเหมาะกับคนที่แบบตัดเย็บเป็นนะครับเขาก็จะมาซื้อเขาเรียกอะไรนะ วัตถุดิบนะ พวกเสื้อผ้าพวกอะไรพวกผ้าอะไรไปตัด แต่ถ้าใครแบบอยากแบบมาเข็กน้อยมาเที่ยว แล้วเอาแบบเขาเรียกอะไรนะ เสื้อผ้าอยากใส่แต่งชุดม้งนี่ครับ ทางนี้เขาก็จะมีชุดม้งจำหน่าย นี่ผู้ชายสวยมาก ดูครับ มีหลายแบบเลยครับ เด็กน้อยก็มีนะนู่นนะครับ นี่โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านี่มีอุปกรณ์ตกแต่งด้วย นี่ครับก็จะเป็นพวกแบบเครื่องประดับนะ แล้วก็อุปกรณ์พวกแบบ ทำไร่ทำครัวนะครับ นี่ ที่เป็นแบบวิถีม้งเลยครับ นี่ครับเกิ่งเกิ่งเกิ่งนี่เขาเรียกเกิ่งเนี่ยไอ้ที่เขาสะพายหลังเวลาไป ไร่หรือว่าไปจ่ายตลาดเนี่ยแบบนี้เลย มีหมดเลยเห็นไหมครับ ใครอยากได้คอสตูม ถ่ายชุดสวยๆ ถ่ายรูปสวยๆ ที่เป็นแบบแนวม้งนี่มาที่นี่ได้ครับ นี่มีรองเท้าแบบโบราณด้วยโอ้ย นี่ผมเห็นแต่เขาใส่กันเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่าแบบ ว่ามีขายนะ เนี่ยสวยมาก นี่รองเท้าโบราณ แล้วก็มีหมวก นี่ครับ นี่ หมวกนี้ใบเท่าไหร่ครับ แบบเนี้ย
ใบละ200ครับ
โอ้ใบละ200ครับ คือเราไม่มีชุดไม่มีครบเลย ซื้อหมวกไปก่อนใส่หมวกไปก็ได้ แล้วถ่ายรูปเดินเที่ยวในหมู่บ้านนะครับ นี่ นี่ครับทุกคน ครับ นี่ครบวงจรเลยจริงๆครับ วันนี้มีโอกาสได้แวะมา <laughs> นี่เขากำลังตัดชุดอยู่แล้วก็ไม่อยากไปรบกวนฝั่งนู้นเขานะครับ นี่ โอ้โหโอ้นี่หนุ่มม้งต้องพก ถูกใช่ปะนี่ต้องเหน็บเอวเข้าไล่ นี่ วิถีหนุ่มม้ง
เจอหมูป่านี่สับเลยอะ
เวล เจอหมูป่านี่สับหมายถึงว่า
สับตีนแตก
สับตีนหนี <laughs> โอ้โหสับตีนแตกวิ่งหนีโอ้โหนี่ครับ คือมาที่เดียวนี่ครบวงจรเลยครับ ครับผมก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจแวะมานะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปด้วยครับ เดี๋ยวจะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆตลอด การเดินทางครับที่อยู่ที่เข็กน้อยนะครับ ให้ทุกคนได้ชมกัน กับวิถีชีวิต ของที่นี่ครับชุมชนม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเข็กน้อยครับกับแบกพุงไปเที่ยวครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ทั้ง YouTube และทางเพจ นะครับ แบกพุงไปเที่ยว รวมไปถึงตอนนี้เรามีช่องทาง TikTok แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ